ขอโทษนะคะ ท่านผู้ฟังคะ เวลาพูดถึงอาหารไทยวันนี้ เรามักจะนึกถึงรสเผ็ดจัดจ้านเป็นอันดับแรก ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ แกงเผ็ด ผัดกะเพรา หรือแม้แต่น้ำพริกกะปิที่กินกับผักสด รสเผ็ดคือเสน่ห์ที่ทำให้ต่างชาติทั้งรักทั้งกลัวอาหารไทย แต่ท่านผู้ฟังทราบไหมคะ ว่าจริงๆ แล้ว พริกไม่ได้อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้น ย้อนกลับไปเมื่อสมัยโบราณ ก่อนที่พริกจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงดินแดนสยาม บ้านเราก็มีความเผ็ดร้อนอยู่แล้ว แต่ไม่ได้มาจากพริก มาจากอะไรหรือ มาจากเครื่องเทศพื้นบ้านนั่นเองค่ะ เช่น พริกไทยเม็ดเล็กๆ แต่เผ็ดร้อนลึก ดีปลีที่ให้ความขมร้อน หรือขิงข่าตะไคร้ที่ช่วยซู่ซ่าในลำคอ สมัยอยุธยา หากจะทำแกงหรือจะโขลกน้ำพริก ก็ใช้ของพวกนี้ โขลกกับเกลือบ้างกะปิบ้าง น้ำปลาร้าบ้าง ได้รสเผ็ดร้อนหอมสมุนไพร ไม่ใช่เผ็ดแสบลิ้นแบบพริก พูดง่ายๆ อาหารไทยดั้งเดิม จะออกเผ็ดแบบอบอุ่น มากกว่าเผ็ดแบบไฟลุก
ทีนี้ท่านผู้ฟัง เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อราวๆปลายกรุงศรีอยุธยา เมื่อชาวโปรตุเกสเข้ามาค้าขาย ติดต่อกับสยาม โปรตุเกสนี่แหละค่ะ เขาเป็นชนชาติแรกที่เปิดประตูเชื่อมโลกตะวันตกกับเอเชีย เขานำทั้งอาวุธ ศิลปะวัฒนธรรม ศาสนา และที่สำคัญ พืชอาหารจากโลกใหม่เข้ามา พริกจริงๆ แล้วมีถิ่นกำเนิดอยู่ไกลโพ้นในทวีปอเมริกาใต้ ชาวยุโรปไปรู้จักเมื่อคริสโตเฟอร์โคลัมบัส เดินเรือไปเจอ แล้วค่อยๆ เอาพริกไปแพร่ทั่วโลก จนมาถึงเอเชีย และท้ายที่สุดก็มาถึงสยามเรา ลองนึกภาพสิคะ สมัยนั้นชาวสยามยังไม่เคยเห็นผลเล็กๆ สีเขียวสีแดง ที่กัดเข้าไปแล้วไฟลุกในปาก อยู่ดีๆ มีชาวต่างชาตินำมามอบ แล้วบอกว่านี่เป็นพืชกินได้ รสจัดจ้าน ชาวบ้านลองปลูกดู พริกก็ขึ้นง่ายในดินฟ้าอากาศบ้านเรา เลยแพร่ไปอย่างรวดเร็ว ไม่กี่สิบปี พริกก็กลายเป็นพืชสามัญปลูกกันแทบทุกเรือน เก็บผลสดกิน ผลแก่เอามาตากแห้งตำกับเกลือ กลายเป็นของใหม่ที่แทรกเข้ามาในครัวไทย แล้วค่อยๆขยับขึ้นมาเป็นพระเอกของรสเผ็ด ท่านผู้ฟังคะ ก่อนมีพริก น้ำพริกบ้านเราก็มีอยู่แล้ว แต่เป็นน้ำพริกแบบโบราณ เครื่องเคราหนักไปทางสมุนไพรอย่างข่า ตะไคร้ ดีปลี พริกไทย โขลกกับกะปิ น้ำปลาร้า เกลือ ได้กลิ่นแรงๆ รสเผ็ดร้อนแบบแผ่วๆ ไม่จัดจ้าน แต่พอพริกเข้ามา น้ำพริกก็เปลี่ยนโฉมไปทันที พริกสดโขลกกับเกลือ ใส่กะปิ กลายเป็นน้ำพริกกะปิ ที่รสเผ็ดจี๊ดขึ้นจมูก หรือพริกแห้งคั่วตำกับสมุนไพร กลายเป็นพริกแกงเผ็ด พริกแกงเขียวหวาน อาหารใหม่ๆก็เกิดขึ้น เช่น ส้มตำ แกงป่า ผัดเผ็ด ทั้งหมดล้วนใช้พริกเป็นตัวชูโรง ถ้าไม่มีพริก คงไม่มีรสชาติที่เราเรียกกันว่า แซ่บในทุกวันนี้ จะว่าไปแล้ว พริกนี่แหละคะ เปลี่ยนภาพอาหารไทยไปทั้งแผ่นดิน จากอาหารที่มีรสสมุนไพรอุ่นๆ กลายเป็นอาหารที่เผ็ดซานจนเหงื่อแตก คนไทยเลยยิ่งผูกพันกับพริก ขาดไม่ได้เสียแล้ว แถมยังมีพริกหลายสายพันธุ์ที่คุ้นเคยในครัวไทยอีก อย่างพริกขี้หนูสวน เม็ดเล็กเผ็ดจัด ใช้ตำส้มตำและน้ำพริก พริกชี้ฟ้าเม็ดยาว เผ็ดปานกลาง นิยมทำพริกแกง หรือพริกแห้งที่ใช้คั่วตำให้หอม เป็นหัวใจของแกงเผ็ดทั้งหลาย แต่ละพันธุ์ก็ให้รสและกลิ่นแตกต่าง อย่างพริกขี้หนูสวนเผ็ดจี๊ดถึงใจ รสคมและหอมแรง ใช้เพียงไม่กี่เม็ด ก็ทำให้อาหารร้อนแรงขึ้นมาได้ ส่วนพริกชี้ฟ้า เผ็ดกำลังพอดี รสละมุน เหมาะกับแกงและผัดที่ต้องการความกลมกล่อมไม่เผ็ดเกิน ขณะที่พริกแห้ง ให้รสเผ็ดอุ่นๆ และกลิ่นหอมควัน ช่วยให้น้ำแกงเข้มข้นมีมิติ ทำให้ครัวไทยยิ่งหลากหลายขึ้นอีกหลายเท่า ค่ะ อาหารไทยขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารที่มีรสครบทั้งห้า หวาน เค็ม เปรี้ยว ขม และเผ็ด แต่ถ้าให้ชาวต่างชาตินึกถึงสิ่งแรกก็คือเผ็ด ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน ผัดกระเพรา ล้วนมีพริกเป็นหัวใจ อาหารไทยดังไปทั่วโลก เพราะความเผ็ดที่มาจากพริกนี่เอง แต่ท่านผู้ฟังคะ ความเผ็ดจากพริกไม่ใช่แค่รสชาติ มันยังสะท้อนวัฒนธรรมการกินของเรา คนไทยกินพริกเหมือนเป็นเรื่องปกติ จากแม่บ้านโขลกน้ำพริก ไปจนถึงชาวนาเหนื่อยจากนา หยิบพริกสดจิ้มเกลือกินกับข้าวเหนียว มันคือรสชาติของชีวิต ต่างชาติหลายคนมาไทยก็กินเผ็ดไม่ไหว แต่เราคนไทยกินไปเหงื่อออกไป กลายเป็นรสชาติแห่งความสุข เพราะมันทั้งโล่งคอ ทั้งกระตุ้นให้เจริญอาหาร
ท่านผู้ฟังคะ พริกเม็ดเล็กๆจากแดนไกล เมื่อเข้ามาอยู่ในบ้านเรา มันก็ปรับตัวได้ดี งอกงามง่าย และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยอย่างแนบแน่น เหมือนกับชีวิตคนเรานี่แหละค่ะ บางทีสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา ถ้าเราปรับให้เป็นประโยชน์ มันก็จะกลายเป็นคุณค่าในชีวิต พริกทำให้อาหารไทยอร่อยขึ้น มีเอกลักษณ์ขึ้น ฉันใด ความทุกข์หรือความยากลำบากที่เข้ามาในชีวิต ถ้าเรารู้จักปรุงแต่งมัน ก็อาจกลายเป็นเครื่องปรุงให้ชีวิตมีรสชาติยิ่งขึ้น ค่ะ เขาถึงว่ากันว่า เล็กพริกขี้หนู หมายถึงของเล็กแต่มีฤทธิ์เดชแรงนัก พริกเม็ดเล็กก็เผ็ดร้อนฉันใด คนรูปร่างเล็กก็อาจเก่งกล้ามีพลังเหนือกว่าที่เห็นฉันนั้น สุภาษิตนี้เลยเตือนเรา อย่าดูถูกสิ่งเล็กๆ เพราะอาจมีคุณค่ามากเกินคาดค่ะ